ซื้อยาคูนาเลยรู้มาแล้วนะครับแพ็คเนซึโกะเป็นเจ้าของได้ในร้านค้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรไม่ขายขายพันเดียวเท่านั้นเฉพาะวันแรกนะจ๊ะ รอบนี้วางขายเลยแหละครับไม่ต้องสุ่มไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นกดซื้อกันตรงๆอย่างนี้เลยแต่ทำไมเนซึโกะผมตัวสูงจังเลยครับเนี่ยอันนี้มันเวอร์ชั่นตอนโตหรือเปล่า ในการ์ตูนเป็นตอนเด็กแต่ใน Free Fire เป็นตอนโตนะสูงยาวเข่าดี จริงๆมันคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะแต่เวลาซื้อมันกดใช้คูปองส่วนลดได้อีกก็จะเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแปดร้อยเก้าสิบเก้าก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ ซื้อยาคูนาเลยรู้ลองไงต่อครับเนี่ยลองได้ท่อนเดียวนะ วันนี้เล่นชุดเนซึโกะนะครับเนซึโกะเนี่ยปัญหาใหญ่เลยคือเขาไม่ใช้ดาบไม่ใช้ปราณนะงั้นเราจะใช้อะไรดีมันต้องใช้แบบว่าหมัดมวยใช่ไหมเออเนซึโกะมันเป็นอสูรไงมันต่อยมันกระโดดถีบเอาใส่เป็นหมัดไฟแล้วกันอ่าเนซึโกะหมัดไฟบรรลัยกัน ใส่ไปงั้นแหละจะได้ต่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะโดนลูกปืนก่อน ซื้อยาคูโอ้ไปดีกว่าซื้อหลายขวดแล้วไม่ได้กินสักที นี่ดูเนซึโกะซะก่อนวันนี้ไม่ได้ขี่ airboard นะวันนี้ขี่มังกร มังกรบินผ่านจับมาแวนซะเลย ในดาบพิฆาตอสูรมีปะครับเนี่ยมังกรไม่น่าจะมีนะถ้ามีผมว่ามันก็จะแฟนตาซีเกิน มาครับจังหวะนี้ เอ้า แจ็คกี้โอ้โห ลงมายังไม่ทันทำอะไรเลยวูบซะแล้ว เห็นกันอยู่หลัดๆวันนี้แจ็คกี้มากับชุดอุซุยเทนเงินด้วยนะอ่าแต่อันนี้ไม่น่าจะใช่เทนเงินนะครับอันนี้น่าจะเป็นเทนแจ็ค วันนี้เสาหลักอุซุยจะมาคุ้มครองเนซึโกะพาทัวร์ล่าอสูรนะอ่าเป็นเนซึโกะที่เริ่มจะเดินกลางแดดได้นี่วิ่งป๋อเลย ตอนนี้โตแล้วไงอ่าตอนเด็กต้องแอบเฮ้ย ติดโลลาก่อย ตอนเด็กมันโดนแดดไม่ได้ตอนนี้โตแล้ววิ่งปลอเฮ้ยมาอีกหนึ่งข้างหน้าเลยท่านเสาหลัก บวกมัน อย่าไปหยอง หมัดเหมิดเราไม่ใช้นะเราใช้ปืน เนซึโกะยุคใหม่นะจับไรเฟิลไล่ยิง เฮ้ยข้างหน้าตัวหนึ่ง สับยิงล่วงไปหนึ่งนี่เป็นไง เอ้า เสาหลักล่วงอีกแล้ว นี่ที่ยิงได้เป็นเพราะท่านเสาหลักมาบังกระสุนให้ใช่ไหมเนซึโกะเลยหลอยฟรี เนซึโกะยุคใหม่นะถือปืนไล่ยิงถ้าเกิดดาบพิฆาตอสูรมีปืนแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะบันเทิง อ้าวล่วง เฮ้ย เข้าหลังเหรอน้อน อุ้ยทำไมตัวนี้เดินเออเออ นี่คนหรือบอทครับเนี่ยทำไมเดินแบบว่าเหมือน เหมือนบอทอะเหมือนไม่ใช่คนอะ มันจะเดินแบบอ่องๆแบบเนี้ยหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เออก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นคนแบบเพิ่งหัดเล่น เพิ่งโหลดเกมมาเล่นช่วงปิดเทอม ใช่ไหมตอนนี้เขาปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับเห็นว่าบางคนก็สอบเสร็จเรียบร้อยนอนดูคลิปอยู่บ้านสบายใจ ก็ขอให้สอบได้สอบผ่านกันทุกคนนะครับใครที่ปิดเทอมแล้วเรียบร้อย โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว เนซึโกะเวลาต่อสู้ในเรื่องเนี่ยเขาจะใช้พวกหมัดใช้พวกลูกเตะใช่ไหมเพราะว่าจะไม่มีอาวุธเป็นดาบหรือว่าปราณต่างๆนะครับอ่าแต่พอมาอยู่ใน Free Fire เนี่ยก็พอทำได้อยู่นะนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูวิชาหมัดเพลิงอัตตา <laughs> เป็นไงวิชาหมัดเพลิงต่อยทีหัวแตกนี่ก็มาดิคะ มีท่าแอคด้วยนะทำเป็นเล่นไปอ่าต่อยที่ทะลุตัวนี่ครับ S S S
Quadra kill.
ไอ้ข้างหลังใครยิงรายการรอแป๊บหนึ่งน้องเนกำลังไปช่วยรอก่อนนะอย่าเพิ่งยิงหมดนี่จังหวะนี้น้องเนวิ่งมาแล้วครับคึกเอ้าแตกแล้วเหรอกำลังคึกเลยเอาล่วงไปแล้วนี่หว่าโอ้โหสภาพ กำลังจะง้างเลยเนี่ยวิ่งง้างหมัดมาจากสระน้ำมาถึงแตกซะแล้ว S S <laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีคน ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งวิ่งผ่านไป ใครน่ะโอ้ยตัวนี้ง้างกระบองมาแต่ไกลคนหรือบอทครับเนี่ยไม่ได้เซ E A E A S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  รู้จักหรือเปล่าเนี่ยก็มาดิคะอ่ากวักมือเรียกด้วยนะ เนซึโกะ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
Dominating.
สามารถต่อยคนในร่างนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงร่างเป็นอสูร คือเนซึโกะตอนอยู่ในการ์ตูนน่ะมันก็ดูน่ารักดีนะครับมันเป็นเด็กตัวเล็กๆน้องสาวทันจิโร่แต่พอมาอยู่ใน Free Fire เนี่ยตัวมันสูงซะงั้นเลยกลายเป็นเนซึโกะเวอร์ชั่นตอนโตแทน สัดส่วนมันไม่ได้ไงมันเลยดูเพี้ยนไปหมดเลยไอ้ในบ้านมีคน มานี่ดิพี่สาว มาคุยกับเนซึโกะซองบ้องหน่อยดิแปะแปะโดนไปสองแปะล่วง หมัดเหมิดเขาไม่ใช้แล้วนะเขาใช้ตอนแอคอย่างเดียวนี่ อี แอ อี แอ เออ บนเขาแจ็คกี้ มาด่วนเลย มันเจาะด้วย Help me please สวย โอ้เนซึโกะกำลังแอคเลยนะเมื่อกี้
Unstoppable.
กำลังแอคหมัดมวยเลยล่วงซะงั้น โดนก็ตามเพื่อนมายิง คือหมัดเราจะใช้ตอนศัตรูล้มอย่างเดียวนะตอนยังไม่ล้มเนี่ยเราเล่นปืน เนซึโกะเวอร์ชันปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ไอตัวนี้ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ทำอะไรไว้มาเดสับยิงแข่งกันหรือเปล่านี่ เอาหรือเปล่าเนซึโกะสับยิงอ่ะรู้จักไหมเอาท่านเสาหลัก ท่านอุซุยเทนแจ็คล่วงซะแล้ว เสาหลักเสียงทำไมไม่รวดเร็วสมชื่อเลยไอ้ หลังเข้าแล้วท่าน เกรงว่างานเราจะมาแล้วแหละ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยตอนนี้เอาไงพันยาก่อน ไอ้มันยังไม่เข้ามาชาร์จมันอยู่บ้านแอล ยังออกได้อยู่ เกือบจะตายคาเมืองแล้วไหมล่ะ เฮ้ยซ้ายเขายิงกันอยู่จังหวะนี้มันต้องแจมอุ้ยไม่ใช่ยิงกันอยู่ มันยิงเราอยู่เลยแหละล่วงไปก่อนหนึ่ง เล่นอะไรหึ หึเล่นอะไรเมื่อกี้รู้จักไหมเดี๋ยวปิดประตูก่อน รู้จักไหมเนซึโกะหมัดมวยอ่ะนี่โชว์วิชาหมัดเพลิงสุริยัน อาจารย์ ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเนซึโกะนะจ๊ะ เรา act ตอนคนล้มอย่างเดียวแล้วเราค่อย act หมัดอ่าเราอย่าไป act ตอนเขาถือปืน เราจะล่วงแทน เออเขาหน้ามีแบบกระบวนท่าใส่เข้ามาด้วยนะเป็นหมัดที่มันต่อยแล้วพุ่งๆเหมือนคาตานะถ้าเอามาใส่เล่นช่วงดาบพิฆาตอสูรนี่น่าจะเท่มาก เฮ้ยบนเขามันยังไม่หมดนะ มันยังซัดกันอยู่ เอา ท่านอุซุย ท่านมาแวะช้อปปิ้งซะแล้วขอแวะด้วยแล้วกัน แวะซื้อของกลางสงคราม บนเขาเนี่ยท่านยังเดือดเลยมันขับกระบะแว้นกันอยู่นะ เฮ้ย อุ้ยในบ้านก็มีนี่หว่า อุ้ยเขาบวกกันเองยับเลยเว้ยไม่ใช่แค่ยิงผมแล้วแบบนี้มันต้องแจมสวย หมดตี้นะนอนนอน โอ้โหใครยิงใครไม่รู้ที่รู้ๆเนซึโกะขอแจม <laughs> และนี่ก็คือชุดใหม่คามาโดะเนซึโกะชุด collab ลำดับที่สี่ใน Free Fire x DemonSlayer นะฮะ รอบนี้ถามว่าสวยไหมมันก็สวยแหละแต่ตัวมันสูงไปหน่อยมันเลยดูเป็นเนซึโกะเวอร์ชั่นเด็กโต ไหนขอโชว์ท่าเต้น act ไปหนึ่งที
พวกกูวัยรุ่นคำมีอยากลองส้นตีนอยากลองสักทีอ่ะพวกมึงนะมาจัดสักทีเข้ามาจัดเขาที่หน้าสักกูสักทีดิ
เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ ปกติทันจิโร่เนี่ยจะต้องแบกเป้สะพายเนซึโกะไปนู่นไปนี่มาไหนใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ต้องแบกแล้วนะเนซึโกะวิ่งเอง วิ่งดีดด้วยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมันมาถือปงถือปืน S S S If Y ไอ้นี่น่าจะบอทนะ ยังไม่ทันแอคเลยตุยซะแล้ว คือถ้าให้ผมเรียงลำดับความสวยชุดในการ collab ครั้งนี้นะครับ มันมีทั้งหมด ห้า ชุดนะ ชุดที่ผมว่าสวยที่สุดเนี่ยเป็นอิโนสุเกะ สวยรองลงมาก็ผมให้อุซุย ชุดที่สามเป็นทันจิโร่ ชุดที่สี่เซนอิสึ ชุดที่ห้าเนี่ยเนซึโกะขี้เลสุดแล้ว <laughs> เนซึโกะเวอร์ชันดินน้ำมันของจริง นี่สังเกตจากเส้นผม เส้นเป็นเส้นนะดูดิ นี่มันเส้นผมหรือเอากระดาษแปะเนี่ยข้างหลังเนี่ย มาเป็นสลายเลยนะไม่ได้มีความพริ้วเฮ้ยข้างหน้านี่อะไรเนี่ย นี่มันแก๊งรถแว้นหรือเปล่าเนี่ยเนซึโกะเปิดก่อนเลยเนี่ยสับยิงด้วย อ้าวโดดลงมาอย่างงี้ โดดลงมาอย่างงี้ น้องแคท แคทเจ็ด วูบเลยแคท นี่ S S ขยันบวกซะด้วยนะไอตัวนี้ลงรถมาชาร์จเลย เหลือเพื่อนอีกหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวเจอวิชาหมัดอสูรหน่อย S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  เฮ้ยพาใครมาด้วยอีกเนี่ย แยกเป็นสองคันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนไปลุยขอแอคก่อนนี่เนซึโกะเอ้ยเดี๋ยวใครมาข้างหน้า ไปไปเกิดก่อน ใครมันมาข้างหน้านี่ยังไม่ทันจะแอคเลยหึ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 อุ้ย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 ใจเย็นครับเพ่ ขอแอคหน่อยก็ไม่ได้ เนซึโกะ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม แล้วมันยิงไม่พักเลยนะไอตัวนี้จะช่วยเพื่อนให้ได้เลยใช่ไหมแม่ขยันยิงซะด้วย เดี๋ยวตัวสุดท้ายนี่จะส่งท้ายด้วยวิชาหมัดอสูรวิชาลับที่เนซึโกะคิดค้นขึ้นมาเอง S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  หัวลั่นนะจ๊ะจังหวะนี้ ปืนหรือจะสู้หมัด บอกแล้วเนซึโกะไม่ใช่ธรรมดาก็มาดิคะ